หืม พี่น้อง พ้อแล้ว พ้อแล้วนี่ สามดอก ดอกหนึ่ง เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อน เอาจิ้มเอา จิ้มเอาจิ้มเอา จิ้มก่อนจิ้มก่อน โอ้ย เอาอยู่นี่มีห้าดอกเอาจิ้มเอา จิ้มจิ้มจิ้ม
กินเข้าไป
กะเจ้าตัวดึงข้อยก็ <laughs> มือดึง ก็ถือกล่อง ดึงเอาดึงเอา ดึงขึ้นมา อุ้ยขายาวคักพี่น้อง
อืม
น่ะ ดินมันหลวมมันบ่เอาอีกจิ้มจิ้ม เออ ดึงเอา เอาให้กล้องเบิ่งแหน่ ใส่เบิ่งขามันพลิกทาง เจ้าน่ะพลิกทาง <laughs> อุ้ยงามอยู่งามอยู่ เอาพอแล้ว เอาไปขี้เก่ามัน เดี๋ยว หามึงหมู่ใหม่หามันหมาน อีกสองดอก นี่ เอา มามาเก็บมาเก็บ เก็บนำกัน พี่น้องมาเก็บนำกัน งามงามพอดีพอดีบาน พอดีงาม โอ้ขายาวอยู่เด้อ ขาขา ขายาวอยู่ เดี๋ยว ดึงดึงได้เลย
หมวกก็ได้
นี่ดึงเอาดึงเอาโลด บ่ต้องไปกล ดึงเอาเลย
แข็งหลาย
อือแห้งหลาย
บุญเดียวกันเบิ่นน่ะ
ดินก็แห้งคัก ดึงเอาดึงเอาเลย แต่มันคือเกิดบ่หลายเนาะ มันแห้งหลาย บ้านเรามันแห้ง หลายเติบอยู่เด้อ พี่น้องเบิ่งงามงามอยู่ งามงาม ใส่ตาใส่ตา ดีดี ให้มันเกิดอีก เดี๋ยวมันเกิดอีกดอก อืม เดี๋ยวมันก็เกิดอีก ให้มันเป็นจั่งซี้ ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มันออกสองมื้อแล้วเราจั่งมาเนาะ เดี๋ยวรอบใหม่มาใหม่ อันนี้มันออกสองมื้อแล้วคาขายดอกไม้ขายของอยู่ ได้ยินข่าวว่าเห็ดออกว่าซั้นก็ฮึดฮัดฮึดฮัดอยากมาหลาย เดี๋ยวรอบหน้าแก้ตัวใหม่ คันรู้ว่ามันออกมาเลยเราบาดทีนี้ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวรอบหน้าเราแก้ตัวใหม่ เอาเต็มตาเลยบาดทีนี้ มื้อนี้ดึกแล้ว อยากนอนแล้ว กลับก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ ให้แม่ติ๊กแหน่เด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าสิให้เต็มตาเลย ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคน นอนหลับได้เงินหมื่นเงินนอนตื่นได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อ ให้ร่ำรวยทุกคนทุกคน สวัสดีค่ะ